Good morning ค่ะชาวโซเชียล มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Sloth Live My My วันนี้จะมาเสนอการทำสบู่ค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เลือกกลิ่นนะคะที่จะนำมาใช้ต้มกับสบู่ ซึ่งเป็นน้ำหอมที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยดีกว่านะคะ อ่าโอเคไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ สบู่ค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หมวยขอเลือกกลิ่นอ่อนๆค่ะ เปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ Oil Cleansing นะคะ จะใช้ออยล์ทั่วไปหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ น้ำหอมค่ะ อันนี้หมวยจะใช้ของลองแวงนะคะ อี ดี พี Princess ค่ะ แล้วขวดค่ะสำหรับกรอกตัวสบู่นะคะ ตัวน้ำหอมหมวยแนะนำให้ใช้กลิ่นแรงๆได้นะคะ เพราะว่าสบู่เราต้องการกลิ่นหอมถูกต้องไหมคะ และนี่ค่ะที่กรอกสบู่ใส่ขวด หม้อต้มและที่คนค่ะ มีดนะคะ แล้วก็เขียง ถ้าใครไม่ถนัดจะใช้เป็นที่ขูดฝอยๆแบบนี้ ที่ขูดอเนกประสงค์สั่งมาในออนไลน์นะคะ เราก็จะเลือกเป็นใบมีดที่มันเป็นฝอยๆนะคะ หรือมีความถี่ ไปค่ะ เริ่มขูดกันค่ะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงฝน อันนี้หมวยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เอ่อ ฝนฟ้าคะนองเนาะ ค่ะ เราก็ขูดไปเรื่อยๆนะคะ ให้สบู่ทั้งก้อนเลย ได้เป็นฝอยๆ และเราก็จะนำไปต้มกับน้ำที่เดือดผุดๆนะคะ ก่อนอื่นก็ขูดสบู่ก่อนค่ะ สบู่แต่ละตัวกลิ่นก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ บางตัวก็จะมีกลิ่นที่หอมออกไป บางตัวก็จะมีกลิ่นที่สมุนไพรที่ทุกคนชอบ เราก็จะมีความ เอ่อ อินในกลิ่นของแต่ละสบู่ไม่เหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะขูดตรงนี้มันมีที่จับด้วยเห็นไหม พอมีที่จับปุ๊บเราก็จะจับถนัดแล้วเราก็ขูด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 ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีค่ะ หลังจากนั้น พอได้สบู่ที่ตัวเองจะนำไปต้มแล้วนะคะ ก็ ไปตั้งน้ำรอค่ะ ระหว่างนี้ก็ขูดๆไปก่อนนะคะ พอน้ำเดือดปุดๆแบบนี้แล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ที่คนคนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็นำหม้อลงนะคะ เพราะว่าตัวสบู่กับตัวน้ำเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ใส่ oil cleansing เข้าไปค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นและสามารถทำความสะอาดผิวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้หมวยซื้อจากโมจิค่ะ ก็ใส่ไปพอประมาณนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้การตวงก็ได้ค่ะ ใช้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วแต่ไซส์ของน้ำนะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตร หมวยก็ใส่ไปพอประมาณค่ะ ตามรูปเลย และหลังจากนั้นก็ใส่ตัวน้ำหอมนะคะ ตัวนี้ลองแวงค่ะ เอ่อ เป็นตัว Princess นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะนำของที่ไม่ได้ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์ ก็คือน้ำหอมที่อยู่ในกุของเรานั่นเอง ค่ะ เราก็ฉีดฉีดเข้าไปนะคะ ตัวนี้กลิ่นมันค่อนข้างแรงพอสมควร ต่อให้อาบน้ำยังไงกลิ่นก็ยังพอมีติดตัวอยู่บ้างนะ เออ โอเคค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน สังเกตตัวสีของสบู่นะคะ ตอนแรกจะเป็นสีออกหวานเย็น พอได้ใส่ตัว cleansing oil กับตัวน้ำหอมลงไป สีของเขาจะซอฟต์ลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คกลิ่นกันนะคะว่ากลิ่นมันเตะจมูกเราพอหรือยัง ถ้ายังไม่เตะจมูกอีกไม่อินอีกก็ใส่น้ำหอมอัดเข้าไปเพิ่มได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็จะมาใช้กลิ่นน้ำหอมให้เป็นประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหม ค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็จะระวังนะคะ ก็คือขั้นตอนในการเท เพราะว่าถ้าตัวสบู่เหลวของเราอะหกไปที่พื้นนะคะ การทำความสะอาดค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงเนาะ เพราะมันคือสบู่ไม่ใช่น้ำยาถูพื้นเนาะ เอาเป็นว่าเราก็จะค่อยๆเทค่ะ ใส่ขวดที่เราเตรียมไว้ หรือภาชนะที่รองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถาดอเนกประสงค์ หรือเพื่อนๆมีภาชนะอื่นรองก็สามารถนำมาลองได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นขวดที่ใช้แล้วนะคะ จะนำไว้ในห้องน้ำ แล้วก็สามารถแปะข้างขวดได้ว่าเป็นตัวครีมอาบน้ำ นี่ค่ะขนาดพกพาสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ส่วนนี้นำขึ้นไม่ได้ค่ะ ก็จะไว้ในห้องน้ำไว้ใช้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย แล้วนี่ค่ะเหลือๆเลยก็มาใส่ขวดพลาสติกนะคะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนต้องให้สบู่มันเย็นก่อน ปิดฝาไว้ใช้งานใหม่นะคะ นี่ค่ะที่ได้ เดี๋ยวหมวยจะเทียบสเกลให้ดูนะคะ ประมาณนี้เสร็จแล้วค่ะ